สวัสดีครับ HR ทุกท่าน วันนี้ผมจะมาแชร์ในเรื่องของเทคนิคการทำกราฟโครงสร้างเงินเดือนจาก Excel นะครับ หลังจากที่องค์กรได้ทำการออกแบบโครงสร้างเงินเดือนต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ได้ Job Grade ได้กระบอกเงินเดือน ได้ค่า min ค่า max ต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำมาสู่ขั้นตอนการทำกราฟโครงสร้างเงินเดือน เพื่อเป็นกราฟไว้present ผู้บริหารนะครับ ข้อมูลที่จะใช้ในการทำกราฟก็จะมีอยู่ 5 คอลัมน์นะครับ คอลัมน์ที่เป็น Job Grade ค่า min ค่า max ค่า midpoint แล้วก็ค่า spread นะครับ ซึ่ง spread ก็คือความต่างระหว่าง min กับ max นะครับมาเริ่มขั้นตอนกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกเราก็จะ crop ข้อมูลนะฮะที่เป็นของ 5 คอลัมน์นั้น แล้วกด insert หรือแทรกนะครับ แล้วเลือกรูปกราฟ เลือกเป็นกราฟ stack นะครับแล้วก็จัดรูปร่างครับให้พอดีกับหน้าจอที่เราต้องการจะแสดง เพื่อให้เห็นชัดเจนเห็นง่าย กราฟที่เราจะใช้แสดงนะครับ จริงๆก็คือกราฟที่เป็นสีแดงนะครับ เป็นกราฟส่วนที่เป็นของข้อมูล spread ส่วนด้านล่างเนี่ยเราจะไม่แสดงสี แล้วก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขค่า min นะครับ ค่า max สีเขียวนี่ก็จะไม่แสดงนะครับ เป็นรูปของกราฟแท่งก็จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขแสดงค่า max นะครับ ส่วนค่า midpoint สีม่วงนะครับ เราก็จะเปลี่ยนเป็นเส้น เพื่อให้เห็นตัว midpoint progress มาเริ่มกันเลยนะครับ ในส่วนของค่า min นะครับ กราฟ min นะครับ เราไม่ต้องการแสดงนะฮะก็คลิกขวานะครับ เลือก property ไปแล้วก็เลือกไม่เติมสีขั้นตอนที่ 1 ผ่านไปนะครับ ในส่วนของค่า max กับ midpoint นะครับ คลิกขวานะครับ แล้วเปลี่ยนเป็นชนิดกราฟเส้น เปลี่ยนเป็นชนิดกราฟเส้นไว้ก่อน เพื่อทำงานในขั้นตอนต่อไป หลังจากที่เปลี่ยนเป็นกราฟเส้นเรียบร้อยแล้วนะครับ ในข้อมูลของค่า min นะครับ เราต้องการจะแสดงตัวเลขที่บอกว่าค่า min นี่มีค่าเท่าไหร่ ก็ให้ไปเลือกตรงเค้าโครงนะครับ เลือกตรงป้ายชื่อแผนภูมินะครับ แล้วก็เลือกตรงแสดงข้อมูลก็จะเกิดตัวเลขขึ้นมา ส่วนค่า max ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันฮะ ก็เลือกตรงป้ายชื่อของข้อมูลนะครับ แล้วก็เลือกด้านบนก็จะเกิดตัวเลขขึ้นมานะครับ โดยปกติค่า max เราจะไม่โชว์เส้นกราฟ เราจะโชว์เฉพาะตัวเลข ก็คลิกตัวที่กราฟนะครับ แล้วก็เลือก property นะครับ แล้วก็เลือกตรงเส้นนะฮะไม่แสดงเส้น ที่เหลือหลังจากนั้นเป็นเรื่องของการตกแต่งนะครับมาตกแต่งเส้น midpoint กันนะครับ เพื่อเห็น midpoint progress ชัดๆ ก็คลิกขวาครับนะครับ เลือก property นะฮะ เราต้องการแสดงเครื่องหมายตรงกลางให้มันชัดเจนนะฮะ ก็เลือกตรงเครื่องหมายนะครับ เลือกขนาดที่เห็นได้ชัด เลือกขนาด 10 แล้วกันนะฮะ แล้วก็ใส่สีนะครับ ให้มันชัดเจนนะฮะ เป็นสีที่โดดเด่นที่เราต้องการ ก็จะได้กราฟเส้นนะครับ ส่วนเส้นเป็นสีอะไรก็ เลือกเอานะครับ เลือกสีที่เราต้องการนะฮะ ส่วนเส้นก็เสร็จไปนะครับ ส่วนของกราฟนะครับที่จะแสดงออกมาเนี่ยเราก็เลือกสีของเราได้นะครับ โดยการเลือก property นะฮะ โอเคนะครับ ทีนี้ในส่วนขององค์ประกอบของกราฟ เราอยากให้แสดงอะไรบ้าง เราก็กดเพิ่มเติมเข้าไป อย่างเช่นในส่วนของเพิ่มชื่อแผนภูมินะครับ ก็ใส่เข้าไปชื่อแผนภูมินะครับ ในส่วนของชื่อแกนนะครับ เราก็มาเพิ่มชื่อแกนนะครับในส่วนของแกนแนวนอนก็ให้อยู่ใต้แกนนะครับ แกนแนวตั้งก็ใช้แบบหมุนนะครับ ก็จะได้เป็น แนวที่อยู่กับ แกน y นะครับ ให้เห็นภาพชัดเจน ทีนี้ก็มาเปลี่ยนชื่อครับว่าจะใช้ชื่ออะไรนะครับ แผนภูมิก็จะเป็น salary นะครับ ชื่อแกนด้านล่างก็จะเป็น job grade นะครับ ชื่อแกนแนวตั้งก็จะเป็นตัวของ salary เหมือนกันนะฮะ เท่านี้เราก็จะได้องค์ประกอบนะครับ ในส่วนของข้อมูลด้านขวานะครับ เราไม่อยากแสดงเราก็ปิดคำอธิบายออกไป เราก็จะได้กราฟในส่วนของโครงสร้างเงินเดือน ที่แสดงอยู่นะครับ ทีนี้เวลาเราจะแสดง ภาพกราฟนะครับ โดยปกติเราก็มักแสดงเทียบกับตัวข้อมูลในตารางนะครับ ประเด็นคือปกติ ในส่วนของข้อมูลที่เป็น spread เรามักจะไม่แสดงนะครับ แต่ถ้าเรา hide ข้อมูลตัวนี้นะครับ มันก็จะทำให้ตัวกราฟตัวนี้หายไปด้วยนะครับ ดังนั้นเราก็จะต้องไปตั้งค่าก่อนในส่วนของข้อมูลที่เป็นกราฟนี้นะครับ ว่าให้แสดง แม้ว่าเราจะซ่อนข้อมูลนั้นๆนะครับดังนั้นก็ไปเลือกคลิกตรงกราฟนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงออกแบบนะครับ เลือกตรงข้อมูลนะฮะ แล้วก็เลือกเซลล์ที่ซ่อนอยู่นะครับ คลิกเครื่องหมายถูกด้านล่างนี้นะครับ คือให้แสดงกราฟแม้ว่าจะ ซ่อนข้อมูลก็ตามนะครับ แล้วกดโอเคไปนะโอเคนะครับ แล้วก็เราก็สามารถซ่อนกราฟตัวนี้นะครับ ตามภาพที่เห็นนะครับ เราก็จะได้กราฟโครงสร้างเงินเดือน ในหน้าตาที่ทุกท่านคุ้นเคย ซึ่งก็จะมีเป็นทั้งข้อมูลนะครับ ตัวโครงสร้างเงินเดือนกับตัวกราฟโครงสร้างเงินเดือนนะครับ ที่จะมีตัวเลขแสดงค่ามินค่าแม็กมีกราฟกระบอก มีกราฟเส้นของ Midpoint Progress ต่างๆ ทั้งหมดนี่คือเทคนิคนะครับที่ทาง HR สามารถนำไปใช้ได้ง่ายๆนะครับ แต่ทำให้การนำเสนอในเรื่องของโครงสร้างเงินเดือนของท่านดูชัดเจนขึ้น ดูง่ายขึ้นนะครับ ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นครับ